สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง การตั้งค่าสกิลนะครับ ตามปกคลิปเลย แต่ก่อนอื่นเลย ตอนนี้ทางเกมได้ประกาศอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะครับผม ในเวอร์ชัน iOS เนาะที่เวลาเราเข้าไปดูใน App Store เนี่ย เขาจะบอกคาดการไว้ว่า ตัวเกมเนี่ยจะเปิดวันที่เท่าไหร่เนาะซึ่งผมได้เข้าไปดูเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ ทาง iOS เองเนี่ยเขาได้ประกาศคาดการไว้ว่าจะเปิดวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับผม ซึ่งก็เพื่อนๆอาจจะรออีกไม่นานเนาะประมาณ 2 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ ดังนั้นอดใจรอกันนิดนึงสำหรับชาว iOS นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องตามปกคลิปเลยก่อนว่าเราจะมาตั้งค่าเซตสกิล2แถวอย่างไรนะครับ มาดูกันดีกว่า วิธีการแรกนะครับผมเพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่เมนูนะฝั่งขวามือตรงนี้ เอาออกมาเสร็จปุ๊บไปเซตที่ตั้งค่า จากนั้นเลือกแท็บที่ 3 ตรงซ้ายมือครับ จากนั้นกดปุ่มสีทองตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านบนตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ จะเป็นหน้าจอแบบนี้มาเป็นวงแดงๆข้างล่างเห็นไหมไม่ใช่วง จะเป็นแบบพื้นที่แถบสีแดงให้ อันนี้คือพื้นที่ที่เราสามารถลากพวกนี้ไปวางได้เต็มที่เลย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ reset ก่อน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอไป save ก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่ง ขอ save ไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาย เดี๋ยวก็จะบอกวิธี save ไปด้วยแล้วกันนะครับ สมมุติเราตั้งค่าสกิลเรียบร้อยแล้วเรามา save ตรงนี้ได้ พิมพ์ไว้ก่อนว่าอันนี้คือ damage dmg 2 แล้วกัน done แล้วมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ ตรง damage 2 นะครับ แล้วคราวนี้เราจะไป reset กันก่อน กลับมาที่เดิมเลย หลังจากนั้นกดปุ่มเขียว กดรีให้มันกลายไปเป็นเหมือนเดิม อันนี้คือหน้าตาปกตินะครับผม เดี๋ยวผมออกไปให้ดูก่อน นี่คือหน้าตาปกติของสกิล คราวนี้เราจะมาเซตเป็น 2 แถว เซตยังไงกลับมาที่เดิมครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราสามารถเลื่อนพวกนี้ อันนี้คือปุ่มเก็บของ อันนี้คือปุ่ม tag เอาไว้เรา เขาเรียกว่าปุ่มเล็งเป้าเนาะอันนี้คือปุ่ม buff ที่ปกติเราเข้าไว้ใช้ buff ใช่ไหม เราจะลากมาแบบนี้ สามารถบวกลบได้นะครับ อย่างนี้เลยทำแบบนี้ได้เลย บวกลบให้มันขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ตาม ที่เราถนัดได้เลยนะครับ อย่างของผมถนัดแบบนี้ เราก็จะจัดแบบนี้ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม สำหรับ potion เนาะ ก็คือใส่ยาของผมก็จะไว้ที่เดิมแบบนี้ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสังเกตมันจะมีตัวปุ่มที่คล้ายๆจอยสติ๊กก็คืออันนี้ครับ ก็คืออยู่ซ้ายมือนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้ววงให้ดู มันคือตรงนี้ เปิดและปิด พอได้มาปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อันนี้คือของผมเอาไว้ใช้สำหรับเป็น buff พอเสร็จปุ๊บเราเอามาวางไว้ตรงนี้ ผมกดตกลง มันก็ได้เป็นแบบนี้ทันทีนะครับ แล้วคราวนี้เราตั้งค่าสกิลยังไงล่ะ เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ แท็บแรกเนี่ยของสกิลถ้าสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยเนาะมันมีทั้งหมด 3 แท็บ แท็บแรกจะเอาไว้สำหรับอัพนะครับผม ตามรูปไฟฟ้าเลยมันจะใช้ energy ในการอัพ ต่อมาแท็บที่ 2 เอาไว้สำหรับลากสกิลไปใส่ขวามือครับ และแท็บสุดท้ายเอาไว้สำหรับตั้งคอมโบสกิล มันคืออะไรล่ะ คราวนี้เรามาดูอันที่ 2 ก่อน อันที่2เนี่ยแน่นอนเราลากสกิลไปใส่ได้ สมมติเราชอบอันนี้ แล้วก็ลากไปใส่ ลากไปใส่ นี้ครับ อันนี้ให้ลากจากนิ้วนะ เอานิ้วเราไปชี้ มันก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ดูที่ไอคอนอันนี้นะครับ ดูที่ไอคอนอันนี้ไม่ได้ เนี่ยของผมนิ้วอยู่ตรงนี้ แล้วค่อยไปวางประมาณนี้ครับ แล้ว คราวนี้ อันนี้คือเลือกการลากวางสกิลปกติทั่วไป คราวนี้มาดูการใช้คอมโบบ้าง เพื่อนๆสังเกตไหมครับ อันเนี้ยก่อนใช้คอมโบก่อนไปหน้า 3 เนี่ย ของผมมีแท็บซ้อนกัน2ชั้นที่เราไปทำมาเนาะ แต่พอมาถึงตรงนี้ มันสามารถใส่สกิลหรือใส่คอมโบได้เฉพาะสกิลหลัก 6 สกิลนะครับ ดังนั้นไอ้ตรงแถบ buff ที่เราเอาย้ายเขามาลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย ใช้การไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าเหลือเฟือแล้วแหละ วิธีการตั้งค่าคือเราจิ้ม เราอยากได้ สกิลนี้เป็นคอมโบที่เท่าไหร่ สมมติผมเอานี้ออกก่อนนะ เรียบร้อย รีเซ็ตก่อน คราวนี้ผมอยากได้ สกิลนี้เป็นสกิลแรก ผมลากไป ชึบ จิ้มไว้ แล้วเอาสกิลนี้เป็นสกิลที่2สกิลนี้เป็นสกิลที่3สกิลนี้เป็นสกิลที่4เสร็จปุ๊บ อันนี้ sorry sorry นี่คือการรีเซ็ต <laughs> เอาใหม่นะ สกิลที่1จิ้มก่อน sorry sorry สกิลที่1จิ้มตัวนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ ลากไปสกิลที่2สกิลที่3สกิลที่4เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลย กากบาทออกไป นะครับ เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ไอเนี้ยแท็บหายไปละ แล้วจะไป test กัน วิธีการใช้จริงๆของเขาคืออะไร เอาตรงนี้แล้วกัน ผมจะกด นี่พอกดสกิลที่1ก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับกลางจอ จะเป็นคอมโบที่2 คอมโบที่3 แล้วก็คอมโบที่4 แบบนี้ครับ โดยการกดปุ่มอยู่ปุ่มเดียวเห็นไหมครับ แต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ถ้าเราเรียงสกิลที่2เนี่ย และคูสกิลที่2ดัน cooldown ช้ากว่าสกิลที่3 เราจะไม่สามารถใช้สกิลที่3ได้นี่สกิลที่2สกิลที่3สกิลที่4 แล้วพอจะใช้ต่อมาเนี่ย สกิลแรกยัง cooldown ไม่เสร็จพอเสร็จปุ๊บ พอสกิลที่2ยัง cooldown ไม่เสร็จไหมครับ คาที่สกิลที่3ที่กับ4เนี่ยได้แล้ว ดังนั้น ควรจะต้องทำยังไงล่ะ ควรจะต้องดู cooldown ดีๆ ดู cast time เขาดีๆ เปลี่ยนคราวนี้ เอาเป็น 2 3 แล้วก็ 4 แบบนี้ครับ แล้วลองดูใหม่ skill ที่ 1 2 3 4เสร็จปุ๊บก็วนมาใหม่ พอ 1 มา 2 3 ประมาณนี้ครับ ถึง 4 ยังใช้ไม่ได้ เมื่อ 1 เขาวนมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถใช้ได้ 4 แบบนี้ครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ skill ที่ 2 ของผมเห็นไหม มัน cooldown ไวที่สุด ก็ควรจะเอา skill ที่ 2 มานะครับ ประมาณนี้เราก็สามารถเซตได้ว่าเราอยากได้ skill ไหนบ้างเนาะ อย่างเช่นคลาสนี้เราเอามาเปิดด้วย skill นี้ ต่อด้วย ก่อนอย่าลืมกด skill ก่อนจิ้มก่อนจึ้มให้มันขึ้นแบบนี้นะเราค่อยลาก นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้แล้วกัน ต่อด้วย ระเบิด มาลองดู skill ที่2ปักเสา skill ที่ 3 แล้วก็ ระเบิดสายฟ้าอย่างนี้ครับเขาเรียกดีดสายฟ้าเนาะอย่างเซเลน่าเขามีดีดไฟ อย่างเอริต้ามีดีดน้ำแข็ง อันนี้คือดีดสายฟ้าเอาใหม่นะ skill ที่ 1 skill ที่ 2 skill ที่ 3 แล้วก็ดีดสายฟ้า ซึ่งดีดสายฟ้ายังไม่มาแต่รอ combo ได้นิดนึง แบบนี้ครับ ประมาณนี้นี่คือการเซตการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า skill จะมีประมาณเท่านี้เลย เพียงแต่ว่าเมื่อกี้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วว่าควรจะต้องเอา skill ที่ cooldown ไวมาไว้ข้างหน้าเพื่อเปิดนะครับ แต่บางอันแน่นอนเราไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าสำหรับบางอาชีพที่ skill มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใช้ ส่วนปุ่มจอยสติ๊กผมลืมให้ดู เรากดอย่างนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นมา ผมจิ้มค้างอยู่ แล้วพอเราปัดไปข้างบนเขาก็จะ buff ปัดไปทางซ้าย buff ปัดไปทางขวาเขาจะใช้ skill ปัด อะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ปัดไปข้างล่างก็เหมือนกันดังนั้น เวลาเราจิ้มทีเราต้องปัดไปซ้ายปัดไปขวาปัดไปล่างปัดไปบนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ ประมาณนี้ดังนั้นปุ่มนี้จะเหมาะสำหรับพวกโทรศัพท์หรือมือถือเนาะจะเหมาะกับคอมที่เล่น PC หรือไม่เล่นในมือ ประมาณนี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อย เดี๋ยวผมจะลงคลิปถัดๆไปเนี่ย เป็นคลิปเจาะลึก skill ของแต่ละคลาสนะครับ คราวที่แล้วเราแค่รีวิว skill เนาะ คราวนี้เราจะเจาะลึกกันว่า โอเค คลาสธนู มี skill ไหนที่แรง skill ไหนที่ต้องอัพต้องเน้น แล้วมี buff หรือมี debuff อะไร หรือแต่ละคลาส มีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่น เดี๋ยวเราจะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ